สวัสดีตอนแลงๆ จ้าพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ว่ากำลังสิพากันไปอันบ้านธวัชดินแดงจ้าพี่น้อง อยู่อำเภอธวัชบุรีของร้อยเอ็ดเฮาเนี่ยล่ะจ้า อยู่หั้นเขาเจ้าสิมีของป่าของบ้านเฮาขายหลายแหมจ้าพี่น้อง บ้านเขาเจ้าอยู่ติดซี หาเทื่อได้กับข้าว หาเทื่อได้ปลาน้ำซีแหมจ้าพี่น้อง ก็เลยอยากไปเบิ่ง ก็อยู่ไกลจากร้อยเอ็ดประมาณ 14-15 กิโลจ้า แต่ว่าก็อยากไปเห็นจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับยายเอ๋เนาะจ้า ว่าสิอันมีของกินของอยากแบบบ้านเฮาหลายอย่างบ่เนาะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันจ้า
20 จ้า มัน 50 ค่ะ ได้เลย
ถุงละ 180
แม่น ครึ่งโลจ้ะ
เพิ่นบ่มีแบบเฮ็ดสำเร็จไว้แล้วบ่จ้า
มีแต่แบบลวกมาให้
แม่นบ่ The mushroom, the mushroom.
You buy some snake?
ฮะ No, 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 not snake. The fish.
จ้า เลือกได้เด้อ
ฮะ Which one นะ
อันนี้ 300 ค่ะ อันนี้ 180
You want buy ไหม
No.
ไปค่ะ The crab. Crab. Want crab ไหม What you want to cook? ฮะ
I don't know.
เอา
Freezer.
Yes, we can put in the freezer and in the sunlight. ใส่ขีด No. หน่อไม้ อ้า หน่อข่าคือจะมางาม
จานเท่าไหร่ เอาใส่ 10 บาท
ไก่พวก
นี่โล 200 จ้า
ปลาอีหยังจ้ะแม่
ค่ะ ปลาเนื้ออ่อน
ปลาอัน ปลาซี่เฮานี่
จ้า ปลาซี่ของมันลองต้มค่ะ ลองต้ม
จ้า
จ้า
จานละ 50 คืองามแท้เห็ดก็ได้
No.
จ้า ยายเอ๋ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ได้หยังมาแหน่ มาเบิ่งกันจ้า อันพี่น้อง ยายเอ๋ไปเห็นอันเขาเจ้าขายน่องงัวแหมจ้า โอ้ย พี่น้อง ยายเอ๋อยากได้ แต่ว่าแพงจ้า ยายเอ๋ก็เลยตัดใจบ่ซื้อ ก็เลยได้เห็ดมาจ้าพี่น้อง ถุงนี่ เห็ดบ้านเฮา เห็ดรวมจ้า หลายเห็ดอยู่ ได้ถุงหนึ่ง อัน 50 บาทจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ว่าสิเอามาตำป่นกินกับลวกผักจ้ะพี่น้อง นี่ยายเอ๋ได้อันหัวข่ามา หัวข่า 20 บาทจ้ะพี่น้อง หอบพายเซ่มาจ้ะ โอ้ย ยายเอ๋สะออนหัวข่า หลายคักเบิ่ง 20 บาทแหมพี่น้อง บัดนี้อันนี้สิเป็นปลาจ้ะพี่น้อง ปลาเขาเจ้าแผ่แล้วจ้ะ เขาเจ้าแผ่ ยายเอ๋สิเอามาเอียบ เอียบใส่เกลือจ้ะ เอาไว้ทานเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวไปจั่งซั้นแหมจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายได้ปลาเข็งจ้ะ ยายได้ปลาเข็งมาโลนึงจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าว่ามันไข่พะนะ ยายว่าเอามาปิ้งใส่เกลือแหมพี่น้อง คือสิแซ่บจ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดจักสองตัวก่อน อีกสองตัวสิไว้ถ้าเฮ็ดมื้อลุนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋ขอตัวเฮ็ดกับข้าวก่อนจ้า อันนี้ยายเอ๋กำลังลวกผักกูดแล้วก็ลวกหน่อข่าจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้มเห็ดจ้ะ ยายเอ๋สิต้มเห็ดซุปจ้ะพี่น้อง ซุปเห็ดแข็งๆ กินกับลวกผักจ้ะ กับลวกหน่อข่า ส่วนอันนี้ปลาเข็ง ยายเอ๋ก็เอือบเกลือไว้แล้วจ้ะ บัดนี้ยายเอ๋ก็สิเอามาย่างในเตานี่ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นปลาที่เพิ่นแผ่มาแล้วเนาะพี่น้อง เป็นปลาแดดเดียวจ้ะ ยายเอ๋เอามาหมักใหม่ ยายเอ๋เอาใส่พริกป่นนำจ้ะ แล้วก็ใส่ผงขมิ้นนำนิดนึง ย่างไว้ให้พ่อใหญ่กินคือกันจ้ะ พี่น้องจ้า ซุปเห็ดของยายเอ๋แซ่บแล้วจ้ะ ยายเอ๋ใส่เครื่องปรุงเบิดซุอย่างแล้ว ทั้งน้ำปลาร้า ทั้งเกลือจ้ะ ซิมเบิ่งแล้วแซ่บแล้ว ยายเอ๋ก็สิตักออกใส่ถ้วยไว้ถ้ากิน แล้วก็ยายเอ๋สิแบ่งใส่กระปุกน้อยๆ นี่ ไปให้พ่อตานำจ้ะ พ่อตาก็คือพ่อยายเอ๋จ้ะพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งของยายเอ๋ก็สุกแล้วจ้าพี่น้อง พร้อมที่สิเสิร์ฟสู่พ่อใหญ่กินแลงแล้วจ้า จ้าพี่น้อง กับข้าวแลงยายเอ๋เสร็จแล้วจ้า มามาจ้าพี่น้องกินข้าวจ้า อันนี้ซุปเห็ดกับลวกผักจ้า อันนี้ก็เป็นปลาเข็งจ้าพี่น้อง ปิ้งปลาเข็ง อันนี้ก็เป็นปิ้งปลาคือกันจ้า มามาจ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงจ้า แซ่บๆ นำกันกับยายเอ๋จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องที่ติดตามคลิปยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋นำแน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า